สวัสดีครับ ต่อไปนี้นะครับจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท gfi นะครับซึ่งนะครับใช้แบรนด์หรือว่ายี่ห้อในการทำตลาดนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับที่มีชื่อว่า Amoorea นะครับ Amoorea นะครับมีโรงงานผลิตที่ทันสมัยและก็ได้มาตรฐานนะครับ ตั้งอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับ แน่นอนนะครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีหลากหลายนะครับ แต่ตัวที่โดดเด่นนะครับเป็นพระเอกหรือว่านางเอกจริงๆนะครับ เรียกว่าสบู่มหัศจรรย์นะครับ สบู่นี้จะมหัศจรรย์และก็ดียังไงนะครับทำไมถึงเป็นตัวพระเอกทำไมถึงเป็นตัวนางเอกที่ทำตลาดได้ดีนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ บริษัท gfi นะครับได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็นะครับเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้านวัตกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อหรือว่าแบรนด์นะครับ เรียกว่า Amoorea นะครับ และที่สำคัญนะครับในวันเปิดตัวนะครับ เมื่อกลางปีที่ผ่านมาที่ประเทศมาเลเซียนะครับ มีบรรดาสาวงามจากมาเลเซียนะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นนางแบบมากมายเลยนะครับ ซึ่งนะครับนางงามประจำปีของมาเลเซียนะครับ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Amoorea ด้วยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับผิวพรรณงดงามมากนะครับ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะครับที่ใช้ในการเปิดตัวนะครับ เรียกได้ว่านะครับ สบู่มหัศจรรย์นะครับ ที่เรียกว่าสบู่มหัศจรรย์เพราะว่านะครับ เป็น all in one ในหนึ่งเดียวนะครับ จะสมบูรณ์แบบนะครับในเรื่องของการดูแลผิวพรรณในหนึ่งเดียวนะครับ มีดีมากกว่าสบู่แน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับจะช่วยให้ท่านนะครับลดค่าใช้จ่ายในการนะครับซื้อเครื่องสำอางที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ท่านจะประหยัดทั้งเงินและก็เวลานะครับ เพราะว่านะครับ สบู่มหัศจรรย์นี้ได้รวมเอาคุณสมบัติ หรือว่าข้อดีของเครื่องสำอางหลายๆประเภทนะครับ รวมทั้งการมาร์กหน้านะครับ ดูแลสุขภาพผิวต่างๆนะครับ มาไว้ในสบู่ก้อนเดียวนะครับ ซึ่งนะครับเป็นมากกว่าสบู่ เป็นมากกว่าโฟมแน่นอนนะครับ รับรองนะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบลดขั้นตอนนะครับ ความสวยงามนะครับ อยู่ที่ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนเดียวนะครับ ท่านนะครับจะชอบมากๆเลยนะครับ แต่สำหรับท่านไหนที่นะครับคิดว่าสบู่ก้อนเดียวยังไม่เพียงพอก็สามารถที่จะเลือกซื้อ ผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องสำอางอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ท่านไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดนะครับ ก็จะทำให้ท่านนะครับ ประหยัดเงินได้อีกเยอะเลยนะครับ จากตารางนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพ หรือว่าดูแลเรื่องผิวพรรณนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ค่าใช้จ่ายในแต่ละประเภทสูงมากนะครับ วันนี้นะครับสบู่ก้อนเดียวนะครับ สามารถที่จะดูแลแล้วก็ลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ตรงนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับ วันนี้ถ้าท่านไม่ลองนะครับ ท่านไม่รู้นะครับ และท่านลองแล้วนะครับ ท่านจะติดใจมากๆเลยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญนะครับของสบู่มหัศจรรย์อามัวร์เร่นะครับ เรียกได้ว่านะครับมีส่วนประกอบของโคลนมัวนะครับ ซึ่งเป็นโคลนธรรมชาติ 100% นะครับ โคลนนี้นะครับนำเข้าจากประเทศออสเตรียนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะครับในการ บำรุงผิวหรือว่าบำรุงเซลล์นะครับทำให้เซลล์ต่างๆ เต่งตึง แล้วก็ลดรอยเหี่ยวย่นนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีส่วนประกอบที่เรียกว่าสาหร่ายใต้ทะเลน้ำลึกนะครับชนิดที่เล็กที่สุดนะครับสาหร่ายนี้นะครับมีคุณสมบัตินะครับที่จะช่วยนะครับเพิ่มพลังให้เซลล์แข็งแรงนะครับไม่ทำให้ผิวอ่อนล้าไม่แพ้ง่ายนะครับเพราะมีวิตามินถึง5ชนิดนะครับเช่น B1 B2 B12 และก็ไนอาซีนนะครับ ส่วนประกอบอื่นอีกนะครับก็จะมีสารสกัดจากชะเอมนะครับซึ่งนะครับจะช่วยกระตุ้นผิวให้ชุ่มชื้นนะครับเหมือนได้รับออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับ และอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับเรียกว่าน้ำมันสกัดจากใบชานะครับหรือที่รู้จักกันทั่วๆไปนะครับที่เรียกว่าน้ำมันเมลาลูคานะครับอันเทอร์นิโคเลียซึ่งน้ำมันนี้นะครับมีคุณสมบัติในการควบคุมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ไม่ดีนะครับ ปัจจุบันนะครับโคลนมัวนะครับได้ถูกนำมาใช้ใน ทางการแพทย์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อบำบัดเยียวยารักษานะครับ แผลบวมอักเสบแผลเปื่อยโรคระบบลำไส้อักเสบโรคบวมตามไขข้อต่างๆนะครับซึ่งนะครับโรงพยาบาลในเยอรมันและก็ออสเตรียนะครับให้การยอมรับเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปคุณสมบัตินะครับของสบู่มหัศจรรย์ Amoorea นะครับซึ่งมีคุณสมบัติเด่นๆดังต่อไปนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวนะครับคืนความเต่งตึง บำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใส รักษาสิวอุดตันสิวเสี้ยนสิวอักเสบ รักษารอยฝ้ารอยกระจุดด่างดำให้จางลง แก้ไขปัญหาในเรื่องของผิวมันนะครับช่วยให้ รูขุมขนเล็กลงนะครับแก้ปัญหาถุงไขมันใต้ตานะครับ ลดรอยตีนการอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าใต้คางนะครับ ช่วยเพิ่มเส้นผมให้ดกดำสระผมได้นะครับ ขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เช่นกลิ่นตัวกลิ่นเต่านะครับ แล้วก็ ลดการอักเสบของผิวหนังแผลเรื้อรังรอยแผลเป็นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคผิวหนังผิวอักเสบนะครับสะเก็ดเงินเป็นต้นนะครับ ขจัดเซลล์ผิวเก่าสร้างเซลล์ผิวใหม่นะครับแก้ปัญหาท้องลายนะครับซึ่ง จะเห็นได้ว่านะครับ สบู่ก้อนเดียวนะครับสามารถที่จะมีคุณสมบัติในการที่จะดูแลผิวหนังดูแลสุขภาพนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นนะครับ สมกับที่ว่าเป็นสบู่มหัศจรรย์ All in One จริงๆนะครับโอเคนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวอย่างนะครับ นะครับว่านะครับเพิ่มความกระจ่างใสเป็นยังไงนะครับ เพิ่มแก้ไขปัญหา จุดฝ้าเป็นยังไงนะครับเห็นนะครับจากตัวอย่างนะครับแล้วก็ลดรอยตีนกาจะเห็นได้ว่าก่อนใช้นะครับรอยตีนกาเยอะนะครับพอหลังใช้แล้วรอยตีนกาน้อยลงนะครับ หน้าจากที่มันๆนะครับ สังเกตนะครับพอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับน่าจะสว่างใสนะครับ จากสิวนะครับเห็นไหมครับแผลเป็นจะน้อยลงนะครับ ในส่วนของสิวนะครับสิวเซียนสิวอะไรต่างๆจะหายไปนะครับ ซึ่งจะเห็นนะครับว่า ก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเส้นผมนะครับสิวอักเสบเรื้อรังนะครับ แล้วก็นะครับ อย่างท่านนี้นะครับก็จะทำให้เส้นผมดกดำขึ้นมานะครับ หรือนะครับท่านนี้เป็นสิวนะครับ พอใช้ไปสิวก็จะจางลงนะครับ หรือตัวอย่างสิวตรงนี้นะครับก็จะจางลงสว่างไสวนะครับ และนี่แหละครับคือคุณสมบัตินะครับของนวัตกรรมความงามนะครับที่ล้ำค่าจากธรรมชาติจริงๆนะครับ ช่วยนะครับในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ เสริมสร้างคอลลาเจนนะครับทำให้ผิวพรรณนะครับเปล่งปลั่งกระจ่างใสนะครับ ให้ความชุ่มชื้นขจัดสารพิษและก็ยกกระชับนะครับ และนี่ทั้งหมดนะครับอยู่ในสบู่ของ Amoorea เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ความสวยงามนะครับจะเกิดขึ้นง่ายๆภายใน3นาทีนะครับเป็นสบู่ที่ช่วยในการบำบัดเยียวยานะครับในทุกสภาพผิวเลยนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับแค่นะครับลูบสบู่นะครับให้เกิดฟองนะครับดังตัวอย่างนะครับจากนั้นนะครับก็ นำมาลูบบริเวณหน้าหรือลำคอนะครับเรือนร่างตรงส่วนต่างๆที่ต้องการนะครับทิ้งไว้ประมาณ3นาทีนะครับมันจะซึมเข้าผิวหนังนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จากนั้นนะครับพอครบ3นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ ซับให้แห้งนะครับ เพียงขั้นตอนง่ายๆเท่านี้นะครับคุณก็จะได้สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความกระจ่างใสในทันทีนะครับใช้ต่อเนื่องนะครับเพียงไม่กี่วันนะคุณก็จะรู้สึกเลยนะครับว่าสภาพผิวเนี่ยกระจ่างใสนะครับริ้วรอยลดลงนะครับคุณจะดูอ่อนกว่าวัยนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับจะมีคนสงสัยแล้วก็คนมาทักคุณเองนะครับว่าไปทำอะไรมาหน้าตาดีขึ้นดูอ่อนวัยลงนะครับคุณก็จะแอบยิ้มในใจนะครับนี่แหละฉันใช้สบู่มหัศจรรย์นะครับ โอเคนะครับก็จะมีใบรับรองนะครับในการ ประกอบวิชาชีพหรือว่าใบรับรองผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ นะฮะตรงนี้จะเป็นใบรับประกันเลยนะครับว่าสินค้าปลอดภัยและก็มีคุณภาพจริงๆนะครับ และนี่ก็คือพรีเซนเตอร์ของสบู่อามัวร์เร่นะครับสบู่มหัศจรรย์นะครับซึ่งใช้ นางงามประจำปี 2009 นะครับแล้วก็ ดาราชายยอดนิยมของมาเลเซียนะครับคนนี้เปรียบเสมือนเบิร์ดบ้านเราเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากสบู่มหัศจรรย์นะครับก็ยังมีในส่วนของแผ่นปิดฝ่าเท้านะครับซึ่งจะช่วยในการ ลดน้ำหนักและก็ดูดสารพิษนะครับและยังมีนะครับ เสริมพลังท่านชายนะครับ Decoded นะครับโอเคนะครับซึ่งจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับสำหรับแผ่นปิดฝ่าเท้านะครับจะช่วยในเรื่องของนะครับลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับดูดสารพิษออกจากร่างกายนะครับ วันนี้นะครับคุณไม่ต้องไปกินยาลดน้ำหนักหรือว่าไม่ต้องอดอาหารนะครับไม่ต้องออกกำลังกายนะครับ และสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับให้ท่านได้ลองใช้นะครับแล้วรับรองนะครับว่าท่านจะติดใจนะครับ มีอะไรนะครับอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แนะนำให้ท่านนะครับเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของเรานะครับ http://gfi นะครับขีดกลางนะครับ amoorea.com นะครับแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ